ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนา อันของเซียนหนองหานนะพี่น้อง โอ้แต่ว่าหลายงวดแล้วเด้พี่น้องเซียนหนองหานเพิ่นบ่ได้ส่งมาให้ นะครับ ครับเพิ่นติดธุระยากเนาะพี่น้องเนาะก็เลยบ่ได้ส่ง มาให้พ่อแต้ม แต่ว่างวดมื้อนี้มาแล้วพี่น้องวันพุธนี่ ครับแต้มพามาตามอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันจันทร์เนาะพี่น้องวันจันทร์ที่สิบแปดสิงหาคมหกแปด ลาวพัฒนาออกสองศูนย์เก้า เจ็ดเก้าห้า ครับเลขล่างก็ออกเก้าเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะวันนี้พ่อแต้มพามาตามเบิ่งพี่น้อง เซียนหนองหานนะครับ ครับลาวพัฒนาเซียนหนองหาน ครับ บนล่างวิ่งลูด ครับเก้ากับหกนะครับ เลขติดนะพี่น้อง เลขติดเลขวินหนึ่งสองสี่ ห้าแปด ครับ ชุดวินนะพี่น้องเด้อ จับคู่เด่นพี่น้อง เก้าหนึ่ง เก้าสอง หกเก้า หกสองนะครับ ครับเน้นนะพี่น้องเด้อ ครับเน้นสองหางพี่น้อง ครับมีเลขสามตัวนะพี่น้อง หนึ่งเก้าหก หนึ่งเก้าสองนะครับ ครับ กันได้พี่น้อง ครับ สองห้านะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะมักสอบตัวใดก็พิจารณาได้พี่น้องเด้อ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ ครับวันพุธนะพี่น้องเนาะวันพุธที่ยี่สิบสิงหาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาเซียนหนองหาน บนล่างวิ่งลูดเก้ากับหก ครับชุดวินหนึ่งสองสี่ห้าแปด ครับจับคู่เด่นเก้าหนึ่งเก้าสอง หกเก้าหกสอง ครับเลขสามตัวกันหนึ่งเก้าหกหนึ่งเก้าสองนะพี่น้องกันสองห้า ครับตัวนี้ก็คือ พอเตรียมท่าซีไว้นะพี่น้อง ครับพอเตรียมก็จะเบิ่งกันที่พี่น้องเด้อ ครับส่งมาให้เซียนหนองหานนะพี่น้อง นี่ครับ เซียนหนองหานลาวพัฒนายี่สิบทับแปดทับหกแปด วิ่งลูดบนล่างเก้ากับหก วินหนึ่งสองสี่ห้าแปด เก้าหนึ่งเก้าสองหกเก้าหกสอง หนึ่งเก้าหกหนึ่งเก้าสองกันสองห้า ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ ปังๆ พี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกัน เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนสุขๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม